กรมการจัดหางานรับสมัครคนไทยไปทำงานมาเก๊าชุดใหม่ สี่สิบหก อัตราเงินเดือนสูงสุด แปดหมื่น บาท โดยมีสวัสดิการฟรีค่าโดยสารเครื่องบินไปกลับ ค่าอาหาร ค่าล่วงเวลา และสวัสดิการตามกฎหมายนะครับ นายจ้างบริษัท เอ็ม จี เอ็ม Grand Paradise Limited ซึ่งประกอบกิจการสถานคาสิโน ร้านอาหาร และโรงแรมนะครับ รับสมัครพนักงาน สี่สิบหก อัตรานะครับ โดยเงินเดือนอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ถึง แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบหก บาท แล้วแต่ตำแหน่งนะครับ สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นี้ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับ ก็มีทั้งหมด เจ็ด ตำแหน่งนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สองสี่ห้า หนึ่งศูนย์สามสี่ นะครับ หรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช สแลช โอเวอร์ซี นะครับ หรือ Facebook ของแรงงานไทยไปต่างประเทศโดยรัฐจัดส่งครับ